ปกติแล้วถ้าหากว่าเราเล่นเกม Open World ที่มีธีมอาชญากรรมส่วนใหญ่ หลายๆเกมก็มักจะให้เราเนี่ยครับได้เล่นเป็นเหล่าโจรที่ได้คอยป่วนเมืองทำอะไรได้อย่างอิสระ no สน no care ก็อย่างเช่นพวกเกม GTA อะไรแบบนี้ พอดีบังเอิญว่าตัวผมนะครับได้เคยไปกด Wishlist เกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งบนร้านค้า Steam เป็นเกมที่ผมสนใจมากๆ เพราะความเจ๋งของเกมก็คือ แทนที่ตัวเกมจะให้เราได้เล่นเป็นเหล่าโจร แต่กลับกันตัวเกมนี้จะจำลองให้เราได้เล่นเป็นเหล่าตำรวจแทนครับ กับเกมที่ชื่อว่า The Precinct The Precinct หรือชื่อแปลเป็นไทยว่าเขตการปกครอง เป็นเกมจากทางผู้พัฒนา Foreign Tree Game ตัวเกมเป็นเกมแนวจำลองที่จะให้คุณนะครับได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้วยความที่ผู้พัฒนาคลั่งไคล้ในภาพยนตร์แนวตำรวจคลาสสิก ผู้พัฒนาเลยนำเสนอเรื่องราวในยุค 80 กลิ่นอายความเป็นฟิล์มนัวเท่ๆ ให้คุณได้สืบสวนทำคดี ดูแลความปลอดภัยให้กับคนในเมือง ลาดตระเวนตามเมือง และต่อสู้กับอาชญากร และล่าสุดเนี่ยตัวเกมก็ได้ทำการปล่อย demo ออกมา ให้เราได้เล่นด้วยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสตัวเกมมาแล้วประมาณนึง และผมก็จะมาเล่าถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้เข้าไปเล่นมา ว่าความประทับใจแรกของเกมนี้มีอะไรบ้าง และก็ต้องบอกเลยว่า นี่มันคือ GTA เวอร์ชั่นตำรวจดีๆ นี่เอง และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ มีรายงานหลังบ้านว่ามีคนกว่า 70% ที่ดูคลิปวิดีโอเรา และยังไม่ได้กด Subscribe กดให้หน่อยนะครับ เพื่อให้ช่องถึงแสน sub ตามที่ตั้งใจไว้ โอเค และระบบต่างๆของเกม Precinct จะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ เรามาพูดถึงเรื่องราวของเกมกันหน่อยดีกว่า ซึ่งผมก็อ้างอิงจากรายละเอียดของร้านค้า Steam ที่ตัวเกมมีการเปิดเผยมานะครับ ตัวเกมนะครับจะดำเนินเรื่องราวในปี 1983 หรือในช่วงยุค 80 ตัวเกมดำเนินเรื่องราวในเมืองที่ชื่อว่าอาเวอร์โน คุณนะครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจมือใหม่นามว่านิคคอเดลจูเนียร์ที่คุณเนี่ยเพิ่งจะเรียนจบมาจากโรงเรียนตำรวจมาหมาดๆเลย แต่ประเด็นก็คือตัวเราเนี่ยครับคือลูกชายของสุดยอดตำรวจที่ตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยเรานะครับจะต้องดูแลประชาชนจัดการกับอันธพาลต่างๆ พร้อมกับการสืบสวนคดีการตายของพ่อตัวเองไปด้วย ซึ่งใน demo เนี่ยมันยังไม่ได้มีอะไรให้เห็นเยอะนะครับ เราจะได้เล่นเพียงแค่ฉากแรกที่มีการแนะนำตัวแนะนำคนในทีมเท่านั้น โดยมุมมองการเล่นของเกมนะครับ มุมมองของเกมจะเป็นมุมมองมุมสูงเป็น Bird Eye View แต่ว่ามันเป็นมุมมอง Bird Eye View ที่ไม่ได้สูงมากนักทำให้คุณยังสามารถเห็นบรรยากาศรอบๆได้อย่างครบถ้วน และในฉากพูดคุยของตัวละครในเกมนะครับจะเป็นฉากภาพนิ่งของแต่ละตัวละคร ที่ไม่ได้มีcutscene ใดๆนะ ซึ่งมันก็พอเข้าใจได้นะครับกับเกมอินดี้ที่ใช้งบไม่เยอะ ตัดอะไรบางอย่างที่เป็นข้อจำกัด เพื่อไปเน้นฉาก gameplay ให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยใน demo ที่เล่นมันจะเป็นช่วงต้นของเกมเลยครับ เรื่องราวจะเป็นวันแรกที่เราได้มาประจำการในสถานีตำรวจแห่งนี้ เราจะได้พบเจอกับหัวหน้า หรือพี่เลี้ยงคนในทีมที่มาช่วยเหลือเรา หลังจากจบการแนะนำตัวแล้ว เราก็สามารถบังคับตัวละครได้เลย ซึ่งตัวเราเนี่ยก็จะมีอาวุธให้ใช้อย่างเช่น ปืนพก ปืนช็อตไฟฟ้า และกระบองครับ ในช่วงเริ่มต้นตัวเกมจะให้เราได้ลองขับรถเลย ขับรถพาเจ้าหน้าที่เคลลี่ไปลาดตระเวน ซึ่งตัวเกม The Precinct เนี่ยเป็นเกม Open World เลยนะครับ ใน demo เนี่ยตัวเกมจะไม่ได้พาเราไปยังสถานที่อะไรมากมาย แต่ดูจากแผนที่แล้วเนี่ยตัวเกมน่าจะมีอะไรให้เล่นเยอะ ถ้าหากว่าเกมจริงออกมา ในระหว่างขับรถตัวเกมก็จะมีเพลงประกอบเป็นเพลงดนตรีสไตล์ Retro Wave ยุค 80 ซึ่งมันก็เข้ากับบรรยากาศของเกมได้ดีมากๆ ได้อารมณ์ความเท่ความ cool ซึ่งช่วงแรกเจ้าหน้าที่เคลลี่ก็จะให้เราไปซื้อของที่ร้านฮอทดอก เจ้าหน้าที่เคลลี่เนี่ยมีการเปิดเผยว่าตัวเขาเนี่ยครับเรียนรุ่นเดียวกับพ่อของเรา แต่ว่าความทะเยอทะยานมันต่างกัน ซึ่งใน demo มันก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักหรอก แต่เราก็จะได้เห็นว่าในบทสนทนานะครับมีการเลือกตอบคำถามด้วย พอหลังจากนั้นเคสแรกก็เข้าเลยครับ มีวิทยุแจ้งว่าตอนนี้มีคนกำลังปล้นธนาคาร และขอกำลังเสริม ซึ่งตัวเกมจะให้เราได้ขับรถไปยังที่เกิดเหตุครับ โดยระหว่างการขับรถเราสามารถเปิดไฟหวอ ไฟไซเรน ซึ่งความเจ๋งของมันก็คือ เหล่าประชาชนที่ขับรถตามท้องถนนนะครับ จะมีการเบี่ยงรถให้รถเราไปก่อนด้วย เพื่อให้เราไปถึงที่เกิดเหตุได้ไวขึ้น ซึ่งมันค่อนข้างสมจริงเลยนะระบบนี้ โดย quest นะครับจะให้เราไปถึงที่เกิดเหตุภายในเวลา 1 นาที โดยในฉากนี้ตัวเกมจะพาเราเข้ามาสู่ฉากต่อสู้เลยครับ โดยเราจะสามารถ cover เอาตัวเองเข้าที่กำบัง และต่อสู้กับเหล่าโจรปล้นธนาคารได้เลย เราสามารถใช้อาวุธที่มีอยู่ต่อสู้กับพวกมันได้ ซึ่งใน demo เราก็จะได้เล่นเพียงแค่ฉากเดียวเป็นฉากยิงประจันหน้า ต่อมาตัวเกมก็จะพาเราเข้าสู่ฉากขับรถไล่ล่า โดยในระหว่างการไล่ล่านะครับ เราเองก็จะต้องระวังเหล่าประชาชนบนท้องถนนด้วย โดยการไล่ล่าถ้าหากว่าเราเข้าไปใกล้ๆของรถศัตรู เราสามารถใช้ปืนทำ damage ใส่รถของโจรได้ สามารถยิงได้เลยโดยที่ไม่ต้องเล็ง ซึ่งมันก็ง่ายดี รวมถึงตัวเกมก็ยังมีระบบเกจความสามารถ ที่มันจะค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ ซึ่งพอเก็บถึงจุด เราก็สามารถใช้เกจนี้ไปเรียกกำลังเสริม ให้มาช่วยเราได้ไม่ว่าจะเป็นรถของตำรวจคันอื่น เฮลิคอปเตอร์ หรือถ้าหากว่าศัตรูวิ่งทางตรง เราก็สามารถเรียกกำลังเสริมวางตะปูเรือใบ เพื่อทำ damage ใส่ศัตรูได้เช่นกัน ซึ่งพอรถของโจรพัง ตัวโจรก็จะลงมาจากรถ เราเนี่ยครับสามารถตะโกนพูดกับโจร เพื่อให้โจรเนี่ยยอมจำนนแต่โดยดีได้ พอโจรยอมจำนนแล้ว เราก็สามารถพาโจรขึ้นรถ พาไปโรงพักเพื่อลงบันทึกประจำวัน ตัวคดีก็จะเสร็จสิ้นครับ เราก็สามารถไปที่โต๊ะเพื่อจบงานในวันนั้นได้ พอวันต่อมาตัวเกมทำการสอนระบบการให้ใบสั่งรถ โดยเราต้องคอยตรวจตาการจอดรถของประชาชน ว่าพวกเขาเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ รถคันไหนจอดรถตรงกับก๊อกน้ำดับเพลิง รถคันไหนจอดรถเกยถนน เราก็สามารถให้ใบสั่งได้ครับ หรือในเมืองเนี่ยมันจะมีระบบ parking meter เป็นจุดจอดรถเสียเงิน ถ้าหากว่ารถคันไหนจอดรถนานเกินไป เราเนี่ยก็สามารถให้ใบสั่งเป็นค่าปรับได้เช่นกัน ซึ่งการให้ใบสั่งแต่ละครั้งนะครับ เราจะต้องเขียนคดีให้ถูกต้องด้วยนะ ไม่งั้นแต้ม XP ที่เราได้มาก็จะติดลบ ในระหว่างการเดินตรวจตา เราจะได้พบกับการก่ออาชญากรรมมากมาย ซึ่งก็มีทั้งขนาดเบาและขนาดหนัก โดยเราสามารถตรวจสอบความรุนแรงของคดีได้ที่คู่มือ อย่างเช่นเราไปจับคนที่กำลังพ่นสีกำแพง ซึ่งคดีนี้มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก เราก็สามารถปล่อยไปได้ แต่ถ้าหากว่ามีคนจะเข้ามาทำร้ายเรา เราก็สามารถต่อสู้กลับและจับยัดเข้ากรงได้ เราสามารถไปจับยัดคนเข้ากรงเอง หรือจะเรียกกำลังเสริมมาพาตัวไปก็ได้เช่นกันครับ สุดท้ายภายใน demo ตัวเกมก็จะให้เราได้ทดลองขับรถเฮลิคอปเตอร์ไล่ล่าโจร ซึ่งตัวระบบนี้มันก็จะคล้ายๆกับการขับรถครับ เพียงแต่ว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไม่สามารถยิงศัตรูได้ ไม่รู้ว่าในเกมจริงจะสามารถยิงได้หรือเปล่านะ โดยหน้าที่การไล่ล่าด้วยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเราจะเน้นการแจ้งเหตุขอกำลังเสริม เรียกกำลังวางตะปูเรือใบเป็นต้น ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันสนุกมากๆครับ ระบบการขับรถด้วยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยทำออกมาได้ดีเลย นี่ก็คือระบบการเล่นทั้งหมดตอนเล่น demo ของเกม The Precinct ครับ ผมคิดว่าตัวเกมยังเปิดเผยระบบทั้งหมดไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ แต่จากที่ได้ลองเล่นระบบแค่นี้ มันก็น่าสนใจมากๆแล้วครับ และตัวเนื้อเรื่องที่เขาเปิดเผยออกมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆด้วย อ้างอิงจากในตัวอย่างที่เคยเปิดเผยออกมา ตัวเกมจะให้เราได้พบเจอกับอาชญากรรม และคดีมันๆอีกมากมายแน่นอน ในรายละเอียดเกมที่ผู้พัฒนาเขียนไว้ มีทั้งการสืบสวนแก๊งต่างๆ มีการยิงกันระหว่างแก๊ง มีกลางวันกลางคืนที่สภาพอากาศแปรปรวนได้ ซึ่งก็ต้องรอดูกันครับ ตัวเกม The Precinct มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2024 นี้ คือถ้าไม่เลื่อนก็น่าจะราวๆสิ้นปี 2024 ครับ ก็โอเคครับผม ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ทางเรา G-Content ก็ฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ